คลิปนี้อยู่ในวัดครับ วัดของหลวงปู่อุดม ญาณรัตโตครับ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น อายุเพิ่นเกือบ 100 แล้วครับ ตรงนี้หลวงปู่เพิ่นสร้างเจดีย์ มื้อนี้ฝนตกครับ ท้องฟ้าครึ้ม สงสัยตกทั่วประเทศแล้วเบิ่งทรง วัดเงียบสงบดีครับ วัดนี้ บ่มีเสียงรบกวนหลายปานใด เพราะว่าอยู่นอกหมู่บ้าน เป็นวัดป่า ปู่ลาวสร้างเจดีย์ไว้อย่างงามเลยครับ เข้ามากราบนั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิครับมื้อนี้ อากาศบ่ฮ้อน ร่มรื่นดีครับ เจดีย์สีทอง มีรูปพญานาคทางเข้าครับ คนบ่ค่อยมาปานใดครับ วัดนี้ เงียบ สวดมนต์นั่งสมาธิคราวครับ